เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระมหานภันต์ สนฺติภทฺโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศ ประธานกลุ่มเพื่อชีวิตดีงาม ได้บรรยายธรรมในหัวข้อบริการอย่างไรพัฒนาคนให้ได้ใจคนรับ ณ ศาลาสมเด็จพระพุฒาจารย์ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร แก่ข้าราชการกองวินัยและเสริมสร้างจริยธรรม สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร มีผู้เข้าร่วมรับฟังจำนวน หนึ่งร้อย คน
นะครับ แล้วก็พระอาจารย์ได้ให้คติธรรมในวันนี้ก็ตรงกับที่กรุงเทพมหานครได้ตั้งความหวังไว้ว่าต้องบริการประชาชนให้ดีที่สุด ให้ประชาชนมีความพึงพอใจที่สุด นั่นแหละคือหน้าที่ที่กรุงเทพมหานครได้ตั้งความหวังไว้กับข้าราชการกรุงเทพมหานครทุกคน ขอบคุณครับ
มีประเด็นที่ท่านอาจารย์ได้ให้คำแนะนำอยู่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า อย่าหลงกับดักแห่งอำนาจ อันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าถ้าเราหลงกับดักแห่งอำนาจแล้วทำให้เราบริการไม่มีทางที่จะได้ใจคนรับอย่างแน่นอนนะครับ เพราะงั้นในการให้บริการตรงนี้ ต้องรำลึกอยู่เสมอนะครับ ว่าอย่าหลงกับดักแห่งอำนาจนะครับ ต้องหลุดพ้นจากจากประเด็นนี้ออกมาให้ได้ และบริการด้วยใจจริงๆครับ และจะได้ใจกับผู้รับบริการครับ
รู้สึกประทับใจ แล้วก็รู้สึกว่าทางวัดนี้ทันสมัยมาก แล้วก็ให้ความรู้อย่างไม่ง่วงนอนนะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ มาลองฟังนะคะ แล้วก็จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาการบริการในฐานะเป็นข้าราชการค่ะ